พร้อมหรือยังเจ๊เนี่ย
ลุยค่ะ <laughs>
อ่าอยู่กลางหุบเขาแล้วก็มีหมู่บ้านนะครับไข่ปาล์มครับก๋วยเตี๋ยวต้นตำรับเนี่ยเป็นจุดฮิตของที่นี่เลยนะ
แหนมย่าง
อ๋อแหนมย่างครับมีจัดการเลยครับ
เตรียมกระโดดนะเจ้า
โอ้เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงใจเย็นใจเย็น ตื่นตาตื่นใจครับสวัสดีเช้าที่สดใสกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาที่แม่กำปองนะครับซึ่งเป็นสถานที่เที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็มาทักทายสาวงามของเราครับไม่ได้เจอกันหลายตอนสวัสดีเจ้าน้องมีนคนงาม
สวัสดีเจ้า <chuckles>
สาวพะเยาโอ้โหมาแม่กำปองกี่ครั้งแล้วครับน้องมีนอ่ะ
อันนี้ครั้งที่สองเจ้า
ครั้งที่สอง
เจ้า
จากวันนี้เรามาที่แม่กำปองแบบช่วงฤดูฝนเนาะมีฝนตก
เจ้า
พรำๆนิดหน่อย
เจ้า
ตอนขาขึ้นนะจะพาน้องมีนมาเยี่ยมชมบรรยากาศแล้วก็มากินของอร่อยๆข้างบนนี้นะครับนะพร้อมหรือยังเจ๊เนี่ย
ลุยค่ะ <chuckles>
อ่าพร้อมลุยจ้าโอ้นี่แต่งตัวน่ารักมากเลยนะ
เจ้า
อืม
มาทักทายครัวคุณเกียง
สวัสดีเจ้า
เป็นไงจ้าวันนี้น้องสาวเราสวยไหม
น่ารักมากแต่ว่าที่นี่มีสถานที่ใหม่ๆ
ครับ
เยอะเลยค่ะ
ครับเพราะว่าขามาเมื่อกี้เราก็เก็บบรรยากาศโฮมสเตย์ร้านค้าต่างๆซึ่งมีความสวยงามเนาะ
หรือจะร้านนี้ดี เพราะว่าเพลงไม่ดัง
เออเนาะเพราะว่าไม่หวานไม่ไหวจริงๆเที่ยวไม่รู้จะเที่ยวตรงไหนเนี่ยน้องมีเนาะ
อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มปลายดอยเลยนะ
ครับ
ชมนกชมไม้อยู่ตรงนั้นแต่เรามาลองร้านใหม่กันนะ
อ๋อ ได้เลยก็ขอเลือกร้านนิดนึงเนาะ
ร้านนี้ไหม ร้านนี้ก็สวย
ครับ ได้เลย
แต่เพลงดังหน่อย ที่นี่ก็ได้เหรอ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวย้ายรถก่อน
ได้เลยครับอ่ะก็มาติดตามรับชมนะครับการมาเที่ยวแม่กำปองในวันนี้นะครับ <laughs> ครับว้าวลองมาเที่ยวร้านนี้ดูนะครับน่าจะมีวิวที่สวยงามโอ้นี่ไง
เป็นที่พักเหรอคะ
ครับป่ะไปเยี่ยมชมนิดนึงนะโอ้ตื่นเต้นนะครับโอ้ก็มีวิวที่สวยงามครับวิวมุมกว้างนะครับ
เป็นคาเฟ่
โอ้
โอ้นี่ครับ
โอ
สั้ ญลักษณ์จะเป็นแบบนี้เลยนะโซนนี้
ครับ คือแม่กำปองนี่คือเอกลักษณ์เขาจะเป็นวิวมุมลึกเข้าไปนะครับแล้วก็อยู่กลางหุบเขาแล้วก็มีหมู่บ้านนะครับต้นไม้เขียวขจีครับน่าหลงใหลมากๆเลยเหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็พาครอบครัวมาเที่ยวกันได้นะครับ อ่ะให้สาวๆมา
นั่ง
เลือกของกินกันก่อนเช้านี้อะไรเอ่ย
น่ากินมาก
เป็นเบเกอรี่นะครับนะอ๋อ น้ำก็จะมีเสาวรสน้ำผึ้งมะนาว
เอาส้มๆก่อน เอาเลมอนที
ครับ
เย็น
ครับ เดินได้ไหมเนี่ย ครับ
สูงนะระวังนะ <laughs> ระวัง
<laughs> ระวังน้องมีนะเดินดีๆครับ อ่ะคุณเองเดินขึ้นไปครับ
อุ้ยเดี๋ยวลอย
บันไดก็จะ ชันๆแคบๆเล็กๆนะครับ
โอ้ย
โอ้ บรรยากาศฝนตกโปรยปลายนี้ช่างมีมนต์เสน่ห์เหลือเกินครับ อือหือ อ่ะ
สวยดูสิ
หน้าฝนก็จะได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะครับที่น่าหลงใหลจริงๆ แล้วก็มากับสาวงามนะครับโอ้โห วิวสุดๆน้องมิน
ต้องพักนะคะ
<laughs> ครับนี่ โอ้โห ครับช่วงนี้แม่กำปองก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะ มีหลายร้านให้เลือกสรรนะครับว่าจะมาเที่ยวร้านไหนนะซึ่งเรา สุ่มกันมานะครับนะ โอ้โห สุดๆครับ
ที่พักก็มี
นี่ก็เป็นที่พักนะครับ
มีทุกวันเลยเนาะ
ชามะนาว แล้วก็
เค้ก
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 ครับ ส่วนน้องมินสั่งอะไรครับเนี่ยคาปูชิโน่ว้าวนี
ชิมหรือยังกาแฟน่าจะเข้ม
่ครับ อ่ะให้น้องมินชิมก่อน
เค็มแล้วก็แบบมีแบบเปรี้ยวปลายๆอะ
อ๋อเป็นรสชาติของกาแฟแท้นะ
เจ้า
ครับ สดชื่นครับ
เปรี้ยวเปรี้ยวดีเนาะ
บรรยากาศดีๆในวันนี้นะ นี่คือเพิ่งร้านแรกนะครับนะประเดิมร้านแรกเดี๋ยวเราจะ
โห
ลองเลาะเที่ยวไปเรื่อยๆนะว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับนะแต่ขอบอกว่าร้านแต่ร้านอ่ะสวยงามไม่แพ้กันเลยครับ
ค่ะ สวย ทำจากไม้หมดเลยนะ
ละลานตาจริงๆเนาะ
ค่ะ
ครับ
มืดอีกแล้วนะ
เดี๋ยวแดดเดี๋ยว ฝน
อันนี้เรากินของหวานก่อนของคาว แสง อืม
อืม อร่อยอ่ะ มันเป็นชีสนะน้องมีนเนาะโอ้ใจเย็นใจเย็น
ผมปลิว
อืมผมปลิวสวัยอืม อร่อยมากครับ
ล้ำเจ้า เป็นชีส
ลำ แอลสองวันป่ะเนาะ
อืม
ที่เที่ยวเยอะ
สงสัยต้องได้พานางเอกมาเรื่อยๆแล้วครับ
ค่ะ
ใครว่างก็มาที่กับเราได้นะ
จ้า
บรรดานางเอก <laughs> นางเอกของเรา โอ้โหอร่อยอร่อย กับ ร้านค้าที่พัก เยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากที่เราไปจิบกาแฟ ร้านข้างบนนู่นนะครับนะครับ ครับ พอจิบกาแฟเสร็จก็หาที่จอดรถแล้วก็พากันเดินเล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับ
หิว
ไม่ได้เจอกันไม่กี่วันรู้สึกผอมไปนะเนี่ย ต้องเติมความอ้วนหน่อยนึง
ต้องเติมไขมันค่ะ
<laughs>
เติมไขมัน
ครับผอมลงเยอะเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าเลี้ยงนางเอกไม่ดี เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินอีกครับไป ข้าวจี
หยิบได้เลยจ้า
ว้าว
ต้องลอง
ครับ ต้องลองนะ
อุ่นนะ
ต้องลองกิน
อุ่นๆร้อน
ครับ
อุ่นไม่ไม่เชิงร้อนจัดอะลูก
<laughs>
แดดหมดมา
ข้าวจีนะครับ
เอาข้างหน้าอาจจะอุ่น
อันนี้ขายจนหมดเลยนะครับเนี่ย
จ้าแต่ก็หมดแล้วจ้ะ
โอ้โห หมดเร็วมาก
ๆสามบาท
จ้า
อันละสิบบาทเนาะ
จับเลยอะร้อนเลยล่ะไม่อุ่นอะ
โอ้โห ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินกันนะ
อันนี้ร้านขนมเส้น
ลานนาผ้าเมืองนะครับ มีร้านสองตายายอาหารเหนือ ลาบแกงฮังเลแกงอ่อมนะครับ ขนมจีบต่างๆนี่ ไข่ปาล์มครับ ไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์มกล้วยปิ้ง
อาหารเมืองเหนือเลยครับ
ข้าวมิ้นปลาขม
กล้วยปิ้งบะขมนะครับนะ
ขมมะขม
กินก็จะขมนิดนึง <laughs>
แต่มันขมอ่ะ ชื่อไม่ขมแต่มันขม
ครับ บ้านพักกิ่งแก้วแม่กำปองนะ โอ้โห เลยจ้าน้องมีน ครับ นี่ร้านไหนโอ้ใจเย็นใจเย็นเดินเซแล้วมีน
โอ้
สงสัยต้องเพิ่มพลังให้กับร่างกายหน่อย อันนี้บ้านหิมห้วยนะ ไข่ปาล์มป้ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับ
ไข่ปลาเจ้า
ครับ <laughs> เดี๋ยวเดินดูก่อน โอ้หอมๆเลยนะครับ กาแฟโบราณก๋วยเตี๋ยวต้นตำรับเนี่ย โอ้ เนี่ยมี หมูปิ้ง ตับปิ้งนะครับ ลูกชิ้น
โอ้ยมันทำไมอ่ะ
โอ้ร้านนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ น้องมิน
อ๋อก๋วยเตี๋ยวหอมๆเลย
โอ้เสียว
โอ้ย
โอ้ใจเย็นใจเย็นหน้าตา
ห้ามมองหน้านะ
หน้าตาเขาดูไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ <laughs> พิษบูนะครับ อ่ะนู่น โอ้มีมีสวน
ผักด้วย
สวนหย่อมเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเสียงน้ำไหลมีลำธารอยู่ข้างหน้านู่นนะครับนะก็เป็นบรรยากาศที่ น่าค้นหาจริงๆครับ
ขอมุมน้องมินอยู่กลางนี่ค่ะลูกก็นะ
ครับ โอ้นี่อะไรเนี่ยแมวดอยแกลเลอรี่เหรอคือร้านอะไรเนี่ย เข้าไปดูหน่อยไหมอ๋อเป็นหมูจุ่มเหรอโอ้ร้านนี้สวยครับ
สวยไหมคะ
โอ้เสียดายร้านปิดนะครับโอ้โหร้านนี้แนวมากเลยผมชอบครับ ดูการดีไซน์นะ แมวดอยครับ ร้านปิดครับโอ้ ปิดนะครับ เสียดาย นี่ก็เป็นรถถีบโบราณ ตู้ไปรษณีย์นะครับ ย้อนยุคดีจัง ครับ วันนี้คนจะบางตานิดนึงเพราะว่าเรามาเที่ยวช่วงวันธรรมดานะเราไม่ได้มาวันหยุดนะครับ ร้านไส้อั่ว เขาบอกว่าไฮไลท์แม่กำปองนี่คือโซนนี้คือโซนยอดฮิตนะครับใครมาที่นี่ต้องได้เซลฟี่นะ
ปิด
ครับ แต่ว่าปิดวันนี้ร้านปิดไม่เป็นไรขอเซลฟี่หน้าร้านก็ยังดีครับอ่ะเดี๋ยวรอรถผ่านไปนิดนึงครับ บ้านหิมห้วยลุงพุทธป้าเป่งวันนี้ปิดนะแต่ไม่เป็นไรขออนุญาตเซลฟี่หน้าร้านแล้วกันนะ
เดี๋ยวว่ามาไม่ถึง
ใช่เป็นจุดฮิตของที่นี่เลยนะต้องถ่ายเซลฟี่นะครับนี่ว้าวสวยมากน้องมีน ครับ โอ้โห โอ้ฝั่งนี้ของกินเยอะเลยครับสาวๆ <laughs> เมนูกันนะครับอาหารพื้นเมืองชอการย่างนี่ มีไส้อั่วนะครับโอ้อันนี้อะไรครับเนี่ยครับ
แหนมย่าง
อ๋อแหนมย่างครับว้าว หน้าตาน่าทานนะครับไม่รู้ว่าสาวๆอยากกินอะไรนะ
น่ากิน
ครับ
ด้านในได้นะคะร้าน
แหนมย่าง
มีที่นั่งอยู่เนาะ
เดียวกัน
มีข้าวเหนียวด้วยนะ
กินร้านนี้ก็ได้ร้อนพี่นะ
เอาไหมชอการย่างเนาะ
ได้นะคะ
มีหลากหลายเมนู เมนูนี่คือตามป้ายหน้าร้านเลยนะครับ อ๋อ นี่ไงครับ
ก่อน มีไข่เจียวกันด้วย
ครับ น่าสนใจนะ
มีเล็งเล็ง
มีนเลงอะไรเอ่ยหิวยัง
หิวค่ะ
ผอมผอมไปต้องเพิ่มน้ำหนักหน่อย <laughs> ครับ
เราก็จะเดิน
แต่ที่แน่นี่ไส้อั่วน่าทานครับ
เนื้อหมูเนื้อจะยัง
มีน้ำอารมณ์แช่เย็นแบบนี้ด้วยครับ
เมนูไหมจ๊ะกัน
เมนูกันกันนะครับไข่เจียวกันน่าสนเนาะไก่ย่างกันคั่วแห้งไก่กันนะ
กันกัน กัน ค่ะตามน้องมีนไปเลยจ้ะ
ครับป่ะ ไปเลยจ้าน้องมีน นั่งตรงไหนดีเอ่ย นี่ข้างบนนี้ดีกว่าครับบรรยากาศดีครับ อืม
มาแล้วว้าวว้าว ชิ้นส้มมกไส้อั่ว โคกโคก ว้าวข้าวซอยนะจ๊ะ
ตักหนึ่งสองตักได้เลย ผักหนึ่งสอง
เจ้า
ว้าว
มาแล้วโอ้หลายอย่างเลย
ค่ะ
น้องมีน
จัดเลยจ้ะ
ได้เวลาเพิ่มความอ้วนแล้วผอมไปนะมากับพี่นี่ต้องกินอย่างเดียวเลย
สลับถ้วยกันก่อนของมีนอันนี้นะ
อ่าว้าวอ๋อของมีนเป็นอ่าข้าวซอยนะ
ข้าวซอยไก่น่ากินมาก
โคยังสั่งอ่าก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
เดี๋ยวน้ำใสนะจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับ
คนให้หน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะติดกัน
อ๋อได้ได้ได้คนก่อน อืม
ร้านปิดหลายร้านเลยเนาะวันเนี้ย
นี่ ใช่ แต
เสียดาย
่ พูดถึงว่าก็ยังมี ให้เที่ยวได้อยู่นะ
ค่ะ
คุณมีนจัดการได้เลยอย่ารีรอเดี๋ยวพี่ขอข้าวเหนียวรอละ
อืม
อืมบรรยากาศดีๆ
นี่คือข้าวนึ่งเนาะ
ครับ อืม
รสชาติดีอ่ะ
ครับ อืม
สามีนกินข้าวซอยแบบไม่ปรุงก่อน
ครับ
จืดอะไรเดี๋ยวค่อยใส่เพิ่ม
อืม อืมคืออร่อยอ่ะ อ่ะชิมแหนม
แหนมหมก
อืม
เดี๋ยวจะ
ราคาจับต้องได้นะครับนะครับ
น้ำก็เจ้าต้องปรุงเพิ่มก็
ลำเจ้า
อืม
พอดีเลย
อร่อยค่ะ
ครับ
มาวันธรรมดาก็คนไม่เยอะเนาะ โล่งๆค่ะแต่ร้านก็จะปิดบางร้านนะ
อ๋อชิมอ่าข้าวอะไรข้าวจี่เหรอ อืม
โอ้แข็งแล้ว
ครับ
แข็งแล้วค่ะ
อ่ะ
ข้าวจี
เออ
อ่ะ
ข้าวจีแข็งเจ้า
ชิมก่อน
ต้องกินร้อนๆนะ
ใช่ หอม
หอมเหมือนขนม
ครับ อืม
กินกับแหนมเนาะมินเนาะ
ซุป น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวร้อนๆด้วย
กินข้าวไปกันเนอะ
ที่สำคัญนะมีสลัปปี้ด้วย อืมส้มตำเข้ามาด้วยอืม
โอ้ลืมอุ้ย
อืม มีจัดการเลย
อื
อ่ะ
ม
ชิมส้มตำครับเอ้ยตำอะไรครับเนี่ยปูปลาร้า
จ้ะ
อือหือ
เราไม่ได้มานานนานเนาะร้านเปิดใหม่นี่ก็เปิดใหม่นะ
ใช่ใช่ ร้านเปิดเยอะมากครับ
ค่ะ
อืม
โอเคอ่ะ
มิน
ค่อยๆกินไปนะคะ
แซ่บหลายเด้ออืม อื้อหือตัวยัง แอบชิมก๋วยเตี๋ยว
โล่งๆเลย อืม
อืม
ดูวิวไป
ครับ
ลูกพับลูกพับ
โอ้โหไทยมุมไหนก็สวยหมดเนาะที่เนี่ย
ค่ะ
ครับ อื้อหือดูสาวมิน
ล้ำขนาดเจ้า
ลำขนาดเจ้าเนาะ จ้ะครับ
น้ำเจ้า
ว้าวราคาก็ไม่แพงครับสามร้อยบาทถ้วนนะครับนะกินหลายอย่างเลย
ค่ะให้น้องมีนโชว์เหรอ
ครับ อือหือนี่
โอ้โหราคาน่ารัก
ครับหลายอย่างเลยเนาะ
เดินทางต่อเดินเล่นตรง
ครับ หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จสาวๆก็พากันมาเดินย่อยดูของนิดนึงดูเสื้อผ้านะครับนะ
เจ้า
ที่ไหนมีเสื้อผ้าสาวๆจะแวะไปที่นั่นครับ <laughs> จะน้องมีนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ แน่นอนใช่ไหมครับ
ค่ะก็
ก็ให้สาวๆมาพักยกกันนิดนึงครับทริปวันนี้ก็พากันมาชิวๆรับประทานอาหาร ชมวิวสวยๆนะครับนะ
มีนที่บ้านหัวน่ะ
ร้านเก๋ๆเยอะแยะมากมายนะครับมีหมวกเสื้อผ้าต่างๆนะครับ อืม
น่าหักเนาะ
ของชำร่วยเล็กๆนะครับ
อืม
ครับ
พาดหัวกะ
โอ้น้ำตกไหลผ่านเล็กๆอยู่ตรงนี้ โฮมสเตย์ก็มีให้เลือกสรรมากมายนะครับ โอ้นี่สวย <laughs> อิ่มไหม
อิ่มเจ้า
เจ้า ร้านก็ปิดหลายร้านนะน้องมีนะ
เจ้า
ครับ แต่ว่าคนก็ยังทยอยมาเที่ยวกันเรื่อยๆครับ อ่ะไปดูร้านค้านู่นหน่อยไปน้องมีนไป ว้าว
ร้านขนมเจ้า
อ๋อร้านขนมนะ บ้านหิมทานน้อยนี่ครับ ร้านค้าร้านขายของชำเล็กๆ กาแฟดริปนะครับ <laughs> ครับ หิมทานน้อยอ่ะ ตรงนี้ก็สวยครับหิมทานน้อยครับ น้องมีน โดดเล่นน้ำป่ะ <laughs> ครับ โอ้ ว้าวน้องมีน <laughs> บรรยากาศดีมากเนาะ ครับ
เย็บกระโดดนะเจ้า
โอ้เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงใจเย็นใจเย็น <laughs> ครับโอ้ ครับก็เป็นการพาน้องมีนสาวพะเยามาเที่ยวที่แม่กำปองช่วงหน้าฝนเนาะต้องขอบพระคุณน้องมีนที่มาร่วมมาเป็นสีสันในคลิปนี้ด้วยเจ้า ครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะว่าเราจะไปกันที่ไหนต่อนะครับ
จ้ะ
เออเห็นว่าเพจเปลี่ยนชื่อแล้วนี่
แม่นเจ้า
จากภูลังกาบายมีนใช่ไหม
เจ้าเป็นเพจมินมินขายหลายอย่างขายหลายอย่างเจ้า
ขายหลายอย่างอ่ะ เพราะว่าเพจน้องมินไม่ได้ขายกาแฟอย่างเดียวแล้ว จะมีสินค้าแปลกๆใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะ
เจ้า
ถ้าใครสนใจเดี๋ยวพี่เด้งเพจไว้ให้นะ มีนมีนขายหลายอย่างครับ
ขายหลายอย่าง
เจอกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ โอ้โห